We're gonna go soon. Give me a second. <clears throat> สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง PannyLife สะใภ้แคนาดานะคะ ก็ถ้าใครสะดวกนะคะ ก็มาทักทายกันได้นะคะ แพนก็ลองมาไลฟ์เวลานี้เนาะ ไปเด็กๆ จะไปเล่นบอลกันนะคะ เอาพี่ๆไปเล่นหิมะด้วยกันเนาะ เล่นบอลเล่นหิมะ เออนี่สีสวยมากสีนี้ โอเค ไม่รู้จะมีใครมาไหมลูก พี่ๆนอนกันหมดละ พี่ๆที่ไทย โอเค เราก็จะ ไลฟ์ทิ้งไว้นะคะ ก็ถ้าใครมาก็ทิ้งคอมเมนต์มาได้นะคะ แพนจะไลฟ์ทิ้งไว้แล้วแพนก็จะไปเล่นกับน้องหมานะคะ ไปเล่นหิมะกันเนาะ โอเค ไปเด็กๆ ไปเล่นกัน พี่บ่าวอุบลสวัสดีค่ะพี่หนุ่ม วันก่อนนะแพนตามหาพี่ไม่เจอชื่อพี่เดี๋ยวก่อนนะคะ โอเคแพนแคปไปละบ่าวอุบล เมืองชลพี่พี่หนุ่มยังไม่ได้นอนเหรอคะ เย็บผ้าอยู่เหรอคะ Hello คาชอคาชอบราซิล Hello Hola ลืมหมดแล้วนะคะ <laughs> ไม่มีพวยอยู่ด้วยนะวันนี้เนาะ Okay, we gonna go play with the snow. Okay guys. Okay. จะไปเล่น พาเด็กๆไปเล่นนะเออไปเล่นน้ำอะไปเล่นบอลกันนะคะ ไปพี่ๆไปด้วยกัน สวัสดีพี่ทูทูนะคะ พี่ทูทูยังไม่นอน ไม่รู้ว่าช่วงนี้ ช่วงเวลานี้นะคะว่า เอ ไอ มันดันไหมแต่แพนก็ลองขึ้นนะคะ Hello Adela how's it going พี่บอกหนูกำลังจะนอนจ้านอนนอนหลับฝันดีนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ A dog นะคะ <laughs> Yeah, I have two dogs. <laughs> Thank you guys. Thank you so much. อ่าอันนี้ที่อันนี้ไม่เหมือนกับของแพนเนาะอีกอันหนึ่งนะคะ ที่อีกอันหนึ่งมันจะได้เออมันจะสูงกว่านี้นะคะ อันนี้ได้ประมาณนี้เนาะ No barking. Okay, go play. โอ้เดี๋ยวไม่มีที่ตั้ง เอ้า Thank you so much guys. ขอบคุณนะคะ Thank you Idola. Thank you so much. I'm gonna go play with the baby, okay? Look at Ralph, so happy.
Play together. Obrigado, obrigado, cacho. Look at them and play together now. <laughs> Go play. I cannot zoom and how do it. กำลังนั่งกินกาแฟและขนมปัง โอ้ ดีๆค่ะ พี่ทูทูดีมากเลย แพนจะซูมไปหาเด็กๆกันเดี๋ยวแป๊บนะคะ วันนี้อากาศประมาณนี้นะคะ Thank you Idola ตอนนี้ก็ อ่า บ่ายโมงครึ่งนะคะที่นี่เนาะ บ่ายโมงสามสิบเจ็ดนะคะ นี่ก็จะบานแผนนะ ต้นไม้ก็แห้งเหี่ยวร่วงนะคะ ก็เก็ตบ๊อบอ่ะ พี่ทูทูจะเข้างานใช่ไหมคะ ฝันดีนะคะ พี่ พี่เป่าบัวเดี๋ยวแพนก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะเนาะ อ้าว อ้าว จะซูมก็ซูมไม่ได้ค่ะ ดูรับนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ How you doing Idola? I gonna zoom. Get them. Play together. Give me a second. It's pretty cold. ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณเก้าล้านดวงใจนะคะ พี่ผัดไทยสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ อ่ะเด็กๆ เอาทำอะไรที่ต้นไม้เนี่ยเด็กๆอ่ะ ขอบคุณพี่ผัดไทยนะคะ พี่ๆทักทายกันได้เลยนะคะ แพนก็จะเล่นเล่นกับเด็กๆเนาะ มา <laughs> เล่นๆกันนะคะ เด็กๆไปแอบซ่อนใต้ต้นไม้นะคะ นี่เจอแล้ว พี่ๆก็พักผ่อนได้เลยเด้อ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจ ทำงานได้เลยนะคะ โรซี่ แพนไปเล่นกับเด็กๆก่อน ก็เลยลองขึ้นไลฟ์เวลานี้นะคะ จริงๆจะขึ้นไลฟ์เวลาประมาณ อ่า ตอนแรกของแพนนี่ก็คือขึ้นแปดโมงเนาะ แปดโมงเช้านะคะ แต่ว่ามาเปลี่ยน เพราะว่ารู้สึกว่า เอ ไอ ไม่ค่อยทันช่วงนั้นนะคะ มาเปลี่ยนเป็นสี่ ห้าโมงนะคะ ตีห้าเนาะ วันนี้ก็ไม่แน่ใจจะได้ขึ้นไหม วันนี้จะไปธุระนะคะ เดี๋ยวดูอีกที ว่าจะทัน น่าจะทันอยู่นะคะ ตีห้าของไทยก็ประมาณสี่โมงเย็นที่นี่นะคะ น่าจะทันนะคะพี่ๆ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ เจ็ดล้านดวงใจเนาะ มันก็ขึ้นไม่นานนะคะ เดี๋ยวขึ้นแป๊บเดียว <laughs> เดี๋ยวไปเล่นกับเด็กๆก่อนนะคะ แต่ก็หนาวๆนะคะเนาะช่วงนี้ ไปเด็กๆ เดี๋ยวปิดเสียงก่อน <laughs> น้องหมาจะเห่าละ โรซี่ ขอบคุณนะคะ Thank you so much guys.
อืม <coughs> ไม่ใช่ลุงบุญโฮมค่ะ ไม่ใช่ลุงบุญโฮม อ่า ไม่ใช่ลุงบุญโฮมพินเท่านะคะ เป็นพี่อ่าบุญโฮมอีกคนนะคะ ตอนแรกแพนก็คิดว่าเป็นลุงบุญโฮมเหมือนกันเนาะเวลาที่พี่ทูทูนะคะ มาหาเมื่อไหร่เนาะแพนก็จะไปเยี่ยมพี่ จะไปเยี่ยมลุงบุญโฮมนะคะ แต่จริงๆนี่ของพี่ทูทูนี่ก็คืออืมของใครนะคะ พี่ทูทูถ้าพี่ทูทูมาเราต้องไปเยี่ยมบ้านใครเนาะ Come on หนาวแล้วนะคะ I'm cold now so I move inside. Come on โรซี่ราฟีหนาวมากๆนะคะ แพนเข้ามาอยู่ด้านในกันเนาะ <laughs> เริ่มหนาวนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ โอ้เราเพิ่งไปทำธุระเสร็จ อ๋อเรารอละราฟี where's the ball? พี่ๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแพนจะไลฟ์อีกสักสิบนาทีนะ พี่ๆติดธุระทำได้เลยนะคะ แพนก็จะไลฟ์ขึ้นดูนะคะสงสัย เอ ไอ ไม่ดันเวลานี้เนาะ ก็ลองขึ้นไปก่อน เดี๋ยวแพนไปจัดการกับน้องๆก่อน Come on, mommy, come on, we gonna get inside, okay? Get it out. Percy. Okay. Alright, I'm gonna move inside, okay? I'm getting cold now. หนาวแล้วนะคะตอนนี้ ไม่ไหวแล้วขอบคุณพี่หนุ่มนะคะ พี่ดูทูนะคะ พี่ผัดไทยนะคะ พี่เซราสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่มาให้กำลังใจนะคะ หนาวแล้วนะคะ เข้ามาก่อนนะคะ วันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เนาะแพนก็ไม่ได้เช็คเลย ขอบคุณสิบล้านดวงใจนะคะ พาน้องๆไปเล่นหิมะไม่หนาวเหรอน้องแพนนะคะ พี่ดูทูหนาวนะคะพี่ดูทูไม่ไหวแล้วเข้ามาก่อนแล้ว มือนี่แดงเลยนะคะ เดี๋ยวเป่าลม เป่ามือก่อน เดี๋ยวรอเด็กๆเข้ามานะคะ เดี๋ยวคุยกับพี่ๆนั่งคุยนี่ ขอบคุณพี่เซียร่านะคะ thank you so much Adela thank you Cashel Cashel thank you thank you so much ขอบคุณพี่หนุ่มนะคะ พี่บ่าวอุบลคุณคนเมืองชนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ทูทูนะคะ ขอบคุณพี่ผัดไทยนะคะแพนก็ลองขึ้นเวลานี้นะคะ Rosie she's playing outside เด็กๆยังไม่ยอมเข้ามานะแพนเข้ามาก่อนไม่ไหวละ เดี๋ยวปล่อยเด็กๆเล่นกันข้างนอกนะคะ Thank you Adela thank you so much ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ <laughs> หนาวหนาวนะคะ พี่เซรากี่โมงแล้วคะทานอะไรหรือยังเนาะที่นี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ ที่ไทยก็น่าจะประมาณตีสองกว่าๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ น้องเราก็กำลังกิน กินหิมะเล่นๆอยู่หน้าอ่าอยู่หน้าบ้านอ่าอยู่นอกบ้านนะคะตอนนี้แพนเข้ามาก่อนแพนหนาวมากๆค่ะ ก็เลยเข้ามา แล้วก็ไม่ได้สวมเสื้อกันหนาวที่อ่าเป็นเสื้อกันหนาวที่อุ่นเนาะ อันนี้นะคะเป็นเสื้อกันหนาวธรรมดาเนาะ Good, Adela, that's good. What time is it in your country? Why didn't you go sleep yet? คนนะ <laughs> คนหนาวน้องหมาไม่หนาว ไม่หนาวเลยค่ะพี่สราตื่น ดูน้องรับเอ่อเดินเอ่ออยู่อยู่เลยนะคะ ไม่ยอมเข้ามานะ ยังเล่นอยู่เนี่ย หาอะไรกินนะคะ ไม่รู้ว่ากินอะไรนะคะ ตีสองจะห้าสิบแล้วค่ะ <laughs> พี่ทูทูก็กำลังเข้างานพอดีนะคะ It's two forty-eight โอ้ น่าจะใกล้เคียงกับอ่าอินโดนีเซีย อินโดนีเซียน่าจะใกล้เคียงกับไทยนะคะ Adela why why don't you go sleep yet? Go sleep, my friend. พี่หนุ่มนอนได้เด้อพี่หนุ่ม โอ๊ยน้ำมูก เดี๋ยวไลฟ์อีกสักสี่นาทีเนาะพี่ๆเนาะ เอาให้ครบสักยี่สิบนาทีนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะขึ้น แพนน่าจะได้ขึ้นเวลาเดิมของแพนนั่นแหละ ก็คืออ่าตีห้าของไทยนะคะ ก็ถ้าพี่ๆคนไหนสะดวกก็แวะมาเนาะ ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้ก็จะมีคนขึ้นเยอะนะคะเนาะ ก็ขึ้นสลับกันไปนะคะ แล้วก็แวะบ้านนั้นทีบ้านนี้ทีเนาะ ก็ไปแวะส่งกำลังใจให้กันได้นะคะ เมื่อวานแพนก็ไปเล่นอันนั้นอีกแล้วนะคะ พี่ๆไปเล่นอ่า pickleball นะคะ โอ้สนุกนะคะ แล้วว่าปวดปวดร้าวปวดระบมอีกแล้วนะคะ <laughs> พี่เซียร่าเคยไปเล่นหรือยังคะ pickleball สนุกนะคะจะจริงๆจะเป็นกีฬาของผู้ใหญ่เนาะผู้สูงวัยนะคะ <laughs> แต่ว่าช่วงนี้เขาเริ่มมาฮิตกันเนาะไอ้วัยรุ่นนะคะ เริ่มมาเล่นกันนะคะ แถวแถวนี้นะคะ ก็เล่นกัน มันจะคล้ายๆกับเล่นปิงปองเนาะแต่ว่ามันมันเหมือนกับเล่นปิงปองกับอ่าเทนนิสผสมกันนะคะ เทนนิสแล้วก็เอ่อก็สนุกดี แต่ว่าจริงๆต้องได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะยืดเส้นยืดสายก่อนเล่นเนาะแพนไม่ได้ยืดเส้นยืดสายเพราะว่าไปถึงก็ไปเล่นเลยไงมันก็เลยตื่นมาปวดทั้งตัวเลยค่ะอะ I just came out of town อ๋อโอเค Go rest, go rest Adola. Hello, um, Patel, Patel, how are you doing, Patel? Namaste, Namaste. แพนพูดไปเรื่อยอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวพูดผิดพูดถูกนะคะ พี่ชอบเล่นเทนนิสสนุกสนุกใช่ไหมคะพี่เซราไปเล่นเนาะช่วงนี้มันฤดูหนาวเนาะไปไหนยากนิดหนึ่งแต่ดีที่ที่พิกเกิลบอลเขาเล่นอ่าเขามีสนามมียิมเล่นเนาะซึ่งแพนก็เล่นของโบสถ์นะคะก็ที่โบสถ์จะมีพื้นที่กว้างนะคะแล้วก็จะมีห้องที่เขาเล่นกีฬาเนาะอย่างวันนี้จะมีเล่นวอลเลย์บอลนะคะวอลเลย์บอลเนาะตอนแรกแพนก็ว่าจะไปเล่นแต่ว่าวันนี้จะไปทานข้าวเย็นกับครอบครัวนะคะกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลุงพี่ชายนะคะก็เลยต้องงดนะคะยังไม่เคยไปเล่นอ่าวอลเลย์บอลกับคนที่นี่เลยนะคะก็เอ่อจะเล่นแค่พิกเกิลบอลเนาะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ Thank you so much, guys, for being here for me. I'm gonna stream uh two more minutes, okay? And I'm gonna end my stream. พี่เซราขึ้นไหมวันนี้ขึ้นกี่โมงแล้วพี่เซราขึ้นกี่โมงไทยนะคะต้องเอาไทยเอาเวลาไทยว่าเนาะถ้าเอาเวลาของเรานี่งงกันนะคะ เดี๋ยวจะเอารับเข้าไปก่อนเพราะว่ารับนี่ Thank you ไอดอลลาเดี๋ยวน้องรับเลยเดี๋ยวแพนจะไปดูน้องรับก่อน แล้วก็จะไปอีกทีแล้วก็เดี๋ยวลงไลฟ์พอดีเลยนะคะ น้องรับ แบบนี้นะคะพี่ๆอาจจะขึ้นเย็นๆจ้าโอเคค่ะ เย็นๆของไทยใช่ไหมคะหรือว่าเย็น <laughs> เดี๋ยวไปดูน้องโรซี่นะคะ ชอบนั่งแบบนี้นะน่ารักมาก โอเค guys come in come inside Rafi come Rafi มาดูโรซี่นะคะ วันนี้เอาขา ตั้งกล้องอันที่มันสั้นมาหรือที่มันมันไม่ยาวค่ะมันมันก็เลยเห็น อยากเล่นอยู่นะคะพี่ๆเด็กๆนี่ เหมือนเด็กน้อยค่ะเล่น <laughs> ตลอด บ้านแผนเออ ถ้าไม่ขี้เกียจ <laughs> โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวแพนจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ Come on Come on ขอบคุณพี่หนุ่มอุบลนะคะ พี่เป่าอุบลเนาะ ขอบคุณพี่เซรานะคะ ขอบคุณพี่ทูทูนะคะ ขอบคุณพี่ผัดไทยนะคะ แล้วก็ thank you so much Idola thank you Patel thank you um Kasho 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 thank you so much for being here for me my friend เดี๋ยวดูก่อนนะคะแพนน่าจะครบทุกคนแล้วเนาะ อ่า พี่ผัดไทยไปแล้วนะคะ รอบมาแล้วนะคะ เหลือโรซี่นะคะ โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวแพนขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะ เกรงใจเวลาพี่ๆด้วยนะคะ แพนก็ลองขึ้นเวลานี้ก็คือ เวลานี้ก็เฉยๆนะคะ เอ ไอ ไม่ดันแล้วก็น่าจะประมาณสี่โมงแต่แพนก็จะแอบขึ้น <laughs> อ่าตอนว่างๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ See you next time guys. I hope you guys have a wonderful day and see you next time. Take care. Bye bye. Bye bye Rafi. Bye bye Rosie. <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ